ขอบคุณมาเลยฟังโชว์วิ่งกันโชว์ โอ้อาอันแม่อา อันละมาอยู่มาอยู่เด้อคนที่เป็นโสดมา พี่คนเดียวเดียวมีมาทำเดินทาง พ่อแม่หมอลำผู้ลูกอันเด็กออก เด็กออกเด็กออกอันเด็กออกเด็กออกเด็กออก สาวเสื้อขาวโชว์เอวหนึ่งสเต็ปหน่อยจ้า มันได้ออกแต่จะมือหักมองได้กันแล้ว เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ขอบพระคุณมาลัยจาก FC พลังเงียบไลฟ์สดยายไลนะคะ
ขอบคุณครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเด็กชายนิวตันกับคุณยายเยาวเรศถ้าอยู่บริเวณงานให้ไปหาทางเข้าห้องน้ำวัดยายชมตามหาตั้งแต่3 ทุ่มแล้วมื้อนี้เนาะลูกสาวเนาะ
แมนค่ะ
ครบรอบ1 ปีนะครับก็เพลงหอบฝันมาหลังห้างที่พี่น้องให้การแต่ยอมรับและติดตาม ให้การสนับสนุนดีเสมอมาวันนี้บ้านขึ้นฮักฟ้าใสครับนำเสือมาแจกให้กับพี่กับน้องอยู่หน้าเวทีมันบ่หลายจำนวนจำกัดเนาะและวันพรุ่งนี้นะครับเป็นการไลฟ์สดนะครับในกลุ่มปิดของเราฝากติดตามนำพี่น้องผู้ใดไปบ่ได้นะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดวันพรุ่งนี้บัตรราคา120 บาทและวันที่11นะครับแมนมณีวันมาในไลฟ์สดนะครับบัตรราคา129 บาทหรือมาเหมา2 วัน229 บาทกับงานเพลงนี้ครับ。